นะคะจะไป หาดนางรองแล้วก็หาดนางรำนะคะซึ่งไปทางเดียวกันนะคะ เมื่อกี้ผ่านจุดทางเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะสองหาดจะอยู่ติดกันนะคะขวามือนะคะ ขวามือค่ะ อันนี้ก็จะอยู่ในค่ายทหารนะคะ ซ้ายมือนะคะซ้ายมือกองเรือ บรรทุกเฮลิคอปเตอร์นะคะ อ่านะคะตอนนี้เราก็สองคนค่ะ
ผมผมจะไปหาดนางรองนางรำมาถูกทางเปล่าครับ ถูกทางแล้วครับ
ยี่สิบบาทขอบคุณค่ะ
ครับผม
นี่นะคะ ก็ค่าบำรุงสถานที่นะคะหาดนางรำหาดนางรองนะคะเราก็จ่ายค่าตั๋ว ยี่สิบบาทนะคะ เวลาเปิดก็คือหกโมงถึง หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ ห้ามเด็กลงเล่นน้ำตามลำพังโดยเด็ดขาดห้ามผู้ที่เมาสุราและมีโรคประจำตัวลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดนะคะ ยินดีต้อนรับหาดนางรำหาดนางรองอ่ะเราก็จะเจอก่อนนะคะหาดนางรำแล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ นะคะเป็นนาง นางรำนะคะยืนอยู่ที่ป้ายนะคะ เราก็ตรงไปเลยค่ะซ้ายมือนะคะจะมีเรือนะคะ นี่ไว้ถ่ายรูปนะคะ ซ้ายขวาก็จะบอกว่ามีที่จอดรถสำหรับรถบัสนะคะ อันนี้เราจะมาเริ่มนะคะที่หาดนางรำก่อนนะคะ หาดนางรำนะคะก็จะมีบ้านพักเหมือนกันนะคะ เรามาดูทะเลหาดนางรำนะคะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวหาที่จอดรถแป๊บนึงนะคะ
รู้หน้า
อ่าถึงแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หาดนางรำนะคะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่าคนเยอะไหมนะคะวันนี้วันอาทิตย์นะคะรู้สึกว่าคนจะเยอะมากนะคะ อันนี้อันนี้จะอยู่โซนตรงกลางๆนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะก็จะมีซุ้มนะคะให้นั่งนะคะ แล้วก็มีโต๊ะให้นั่งนะคะรับประทานอาหาร นี่โซนตรงกลางนะคะ ที่นั่งรับประทานอาหารนะคะ เยอะนะคะ สามารถรับรองได้ตรงกลางนี้นะคะ ก็จะเป็น ร้านค้านะคะของ สวัสดิการตรงนี้นะคะ ก็จะมีเสื้อผ้านะคะ อุปกรณ์สำหรับเล่นน้ำนะคะ แล้วก็มีโต๊ะนะคะ ให้นั่งรับประทานอาหารนะคะ อุ้ยมีซุ้มเยอะเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้เห็นรถเยอะมาก นี่หาดทรายสวยน้ำใสนะคะ น่าเล่นมาก ดูผู้คนเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถามรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับ บ้านพักนะคะ โอ้ดูบรรยากาศคนเยอะมาก อันนี้จะเป็นโซนที่ปูเสื่อนะคะ เป็นลานกว้างปูเสื่อนะคะ แล้วก็เล่นน้ำนะคะ ที่หาดนางรำน้ำใสนะคะทรายสวยด้วยนะคะ จุดตรงโน้นนะคะ ก็จะเป็นสะพานนะคะ เดินข้ามไปก็จะมองเห็นวิวนะคะ สวยมากคนเยอะมาก อันนี้จะเป็นสำนักงานนะคะ จองบ้านพักนะคะหาดนางรำนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปติดต่อกัน สอบถามไปก่อน ได้เดี๋ยวค่ะ
อ๋อ
มีโบรชัวร์อะไรไหมคะ
มีโบรชัวร์ครับ
อ๋อ
ดูรูปตาม
อันนี้เป็นโบรชัวร์นะคะ การจองห้องพักนะคะ นี่ดูตามนี้เลยนะคะ บ้านรักนางรำนะคะ รายละเอียดของห้องนะคะ ก็จะเป็น เตียงหกฟุตนะคะ พักได้สองคนนะคะ ติดทะเลนะคะ เสริมไม่เกินสองคนนะคะ ราคา จันทร์ถึงพฤหัสก็จะ สามพัน นะคะ ศุกร์ถึงอาทิตย์ก็ สี่พัน บาทนะคะ อันนี้ห้องพักบ้านริมเลนะคะ บ้านริมเลนะคะ ก็ จะมีสองหลังนะคะ เช่าเป็นห้องแอร์นะคะ ตู้เย็นนะคะ แล้วก็พักได้สามคนนะคะ จันทร์ถึงพฤหัสก็ สองพัน นะคะ ถ้าศุกร์ถึงอาทิตย์ก็ สองพันห้าร้อย นะคะ บ้านพักสีสันนางรำนะคะ อันนี้ หนึ่งห้องนอนนะคะ พักได้สองคนนะคะ หนึ่งพันสามร้อย กับ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ห้องพักปะการังนะคะ ห้องพักปะการัง ก็จะห้องเดี่ยวมีห้องนอนหนึ่งห้องเตียงห้าฟุตหนึ่งเตียง ห้องน้ำในตัวนะคะ พักได้แค่สองคนนะคะ จันทร์ถึงพฤหัสก็ หนึ่งพันสามร้อย วันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ บ้านพัก วี ไอ พี สีสันนางรำนะคะ อันนี้ วี ไอ พี นะคะ จะเป็นบ้านแบบเหมาหลังมีสี่ห้องนอนนะคะ เตียงห้าฟุตหกเตียงสี่ห้อง นะคะ น้ำหนึ่งห้องนะคะ ห้องโถงห้องแอร์ทีวีตู้เย็นนะคะ ห้าพันห้า นะคะ ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะ หกพัน นะคะ อันนี้บ้านรักทะเลนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นห้องพักสี่ห้อง
เดี๋ยวเข้ามาข้างในก็ได้
ติดกันนะคะ แบ่งเช่าเป็นห้อง ห้องแอร์ตู้เย็นนะคะ อันนี้พักได้สองคนนะคะ พันห้า นะคะ กับ สองพัน นะคะ
หาเลยครับ
อันนี้ห้องพักบ้านแฝดเล็ก สามศูนย์สาม กับ สามศูนย์สี่ นะคะ มี มีสองห้องนะคะ พักได้ห้องละสองคนราคาเหมารวมแล้วก็หกร้อยบาทต่อห้องนะคะ พักได้สองคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักบ้านแฝดเล็ก สามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สอง นะคะ อันนี้ห้องละสองคนเหมือนกัน ราคาห้องห้าร้อยบาทนะคะ ห้องพักแบบตึกสองชั้น โอ้ มีตึกสองชั้นด้วยนะคะ จำนวนสองเตียงนะคะ จำนวนสิบห้อง ใช้ห้องน้ำรวม ด้านข้างอาคารจำนวนสิบห้อง ห่างทะเลหกสิบเมตรนะคะ พักได้สองคนนะคะ ราคาหกร้อยกับห้าร้อยบาทนะคะ เป็นตึก ห้องพักเรือนจุกเสม็ด อันนี้คือแบบเป็นพักรวมเรือนเลยนะคะ ก็จะ พร้อมที่นอน สิบสอง ชุดนะคะ อยู่ห่างทะเลประมาณ สิบ เมตร พักได้ สิบสอง คน อันนี้คือแบบเหมามาเป็นแบบว่า มาเป็นกรุ๊ปทัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ห้องพักตู้ขาวใหญ่นี่เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ห้องแอร์ทีวีตู้เย็นมีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้อง ใช้ผ้าใช้ฟูกปูนอนนะคะ พร้อมเครื่องนอน สิบสอง ชุด ห่างทะเล ร้อย เมตร พักได้ไม่เกิน สิบสอง คน เหมาแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ห้องพักอาคารนอนรวม อันนี้แบบอาคารนอนรวมแบบทหารนอนเลยเนาะ เป็นห้องเตียงใหญ่นะคะ สามจุดห้า ฟุตนะคะ สิบหก เตียงฝั่งละ แปด เตียง มีช่องทางเดินตรงกลางห้องแอร์ทีวีตู้เย็น ใช้ห้องน้ำรวมร่วมกับห้องเล็กจากตึกสองชั้นอีก สิบ ห้องห่างทะเลประมาณ หกสิบ เมตร พักได้ไม่เกิน สิบหก คน ก็ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ อันนี้นะคะ แล้ว แล้วถ้าอย่างนี้เอ่อ สมมติว่าจะมาเดือนมีนาอย่างเงี้ย เราต้องโทรล่วงหน้าหรือว่าต้องจองในล่วงหน้าก่อนกี่เดือนอะไรอย่างนี้ไหมคะหรือ
โทรจองล่วงหน้าหนึ่งเดือนครับ
อ๋อ ต้องจองล่วงหน้าก่อนหนึ่งเดือนนะคะ
ใช่ครับมีแค่เบอร์อย่างเดียวไม่มีไลน์ไม่มีเฟซ
อ๋อ มีเบอร์อย่างเดียวนะคะสมมติว่าโอนเงินอย่างนี้เราจะเอาหลักฐานตรงไหน
โทรทางเบอร์อย่างเดียวครับ โอนเสร็จโทรแจ้งแล้วก็เอาหลักฐานการโอนมายื่นวันเข้าพักทีเดียว
อ๋อ ยื่นวันเข้าพักใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ ตอนจองก็จะให้หมายเลขบัญชี
อืมค่ะ
ครับ
คือแล้วแล้วพักนี่มีอาหารเช้าอะไรให้ไหมตอนเช้าไม่มีที่พักอย่างเดียวเลยอ๋อ
ไม่มีมีที่พักอย่างเดียว ใช่
โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดห้องพักนะคะ อันนี้มีเบอร์โทรนะคะ ติดต่อได้นะคะ บอกว่าไม่มีไลน์นะคะ มีห้องพักอย่างเดียวเลยนะคะ ติดต่อสนใจก็คือสำนักงานกิจการอาคารรับรอง
อย่างผมจะเดือนมีนาผมก็ต้องจองเดือนมีนามกรา
การท่าเรือสัตหีบฐานทัพเรือสัตหีบนะคะ กองทัพเรือ อันนี้เราอยู่ที่หาดนางรำนะคะโทรได้ที่เบอร์
ดูออกจริงถ้าใครโทรมาก่อน
ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด ห้า ห้า หนึ่ง สาม ห้า นะคะ ต้องขอบคุณนะคะ ใครสนใจนะคะ เราก็จะมาเยี่ยมชมเข้าพักก็ติดต่อได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ คือแบบว่ารถเยอะมากนะคะ ดูนะคะ จอดแบบเต็มเลยนะคะ ดูนะคะ รถเยอะมากนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดนางรำนะคะ จะพามาดูในส่วนโซนของที่จอดรถนะคะ ลานจอดรถนะคะ รองรับรถได้เยอะมากนะคะ อ่า หลังจากโซน
ห้องน้ำ
โซนนะคะ อ่า ลานจอดรถนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารที่อยู่ข้างบนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องสุขานะคะ ห้องสุขาด้านโน้นนะคะ ก็คืออาบน้ำนะคะ กรุณาชำระเงินก่อนเข้านะคะ สุขาก็จะ ห้าบาทนะคะ ถ้าอาบน้ำนะคะ ก็จะสิบบาทนะคะ บริการอยู่ด้านนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะคะ ร้านค้าที่เขา มีอาหารขายนะคะ รองรับได้เยอะมากเลยนะคะ นี่จะเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารเยอะมากเลยนะคะ
ลองดูก่อนได้นะคะตำไทยตำปูม้าปูปลาร้าแซ่บๆสั่งกุ้งเผาจ้า ยายมือยายน้อง
นี้สุดจากร้านอาหารนะคะ ก็จะเป็นร้านที่บริการเกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะ ใครต้องการเสื้อผ้าคู่นะคะ เล่นทะเลนะคะ อันนี้ก็อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์นะคะ ในการเล่น ทะเลนะคะ เล่นทรายนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เสื้อผ้านะคะ เยอะแยะเลยนะคะ มีอุปกรณ์ครบครันนะคะ แล้วก็สามารถแบบว่า มาซื้อได้ที่นี่เลยนะคะ ใครแบบว่าลืมชุดว่ายน้ำ อยากเล่นน้ำ รองเท้าแตะ หมวกแว่นตานะคะ ของเด็กๆนะคะ ก็ มีครบครันนะคะ เสื้อชูชีพนะคะ อ่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารแล้วก็ ของนะคะ ของขายอุปกรณ์นะคะ ในการเล่นน้ำนี่มองดูก็จะเห็นลานจอดรถแบบเยอะมากนะคะ อันนี้อันนี้นะคะก็จะมีบริการให้เช่านะคะ เตียงนะคะหัวห่วงยางเตียงสี่สิบบาทห่วงยางไซส์ L หกสิบ นะคะห่วงยางไซส์ M สี่สิบห่วงยางขนาด S สามสิบนะคะเสื่อสามสิบบาทนะคะ โต๊ะวางของนะคะมีมัดจำให้นะคะ อันนี้โต๊ะเตียงนะคะห่วงยางมีหมวกสี่สิบบาทด้วยนะคะ อ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดนางรำนะคะด้านนี้นะคะจะเป็นจุดชายหาดนะคะเพื่อนๆดูนะคะก็จะมีสัญลักษณ์รูปปั้นนะคะแล้วก็จะมีมองเห็นเป็นมุมแหลมนะคะด้านนู้นเราก็จะมองเห็นเป็นเกาะนะคะสองเกาะอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะคะ เอ่อดูนะคะว่ามีผู้ชมนะคะผู้มาเล่นน้ำนะคะเล่นน้ำเยอะมากเลยนะคะแล้วก็วิวที่แบบว่ามีต้นสนนะคะทิวทิวต้นสนคือแบบน่าคือแบบร่มเงาของต้นสนนะคะอยู่ได้แบบสบายๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นชายหาดที่แบบว่า คนผู้คนนิยมมาเล่นนะคะเป็นครอบครัวนะคะดูดูดูเขาเขาเล่นนี่นี่สมัยเด็กๆนี่เล่นทรายก็สบาย น้ำใสนะคะน้ำใสแล้วก็ทรายสวยด้วยนะคะมากดูน้ำใสมากนะคะจริงๆน้ำใสมาก น้ำทะเลต้องลงทะเลนิดนึงโอ้น้ำใสมาก อยากเปลี่ยนชุดเล่นเลย คนเยอะมากนะคะก็เป็นที่ฮิตแล้วก็ยอดนิยมนะคะสำหรับหาดนางรำนะคะวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะเด็กๆแล้วก็ครอบครัวนะคะยิ่งยังไม่ปิดเทอมนะคะก็จะส่งท้ายนะคะใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะก็คือตรงนี้คนจะเยอะมากนะคะก็มีทั้งเรือสปีดโบ๊ทนะคะ banana boat แล้วก็ห่วงยางนะคะที่เป็น คลื่นคลื่นคลื่นทะเลก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ คลื่นทะเลก็ไม่ นี่นะคะที่นี่ก็จะแบบว่ามีร่มเงาของต้นสนนะคะต้นสนคือจะยาวไปตลอดทั้งอ่าทั้งหาดนางรำเลยนะคะเด็กๆก็จะชอบเล่นน้ำมากนะคะแล้วก็ครอบครัวนะคะก็จะชอบมา พักผ่อนหย่อนใจนะคะดูนะคะวันนี้คนเยอะมากนะคะทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะเยอะมากเลยนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะมีผู้คนนะคะ เยอะมากนะคะ มาเล่นน้ำนะคะ เป็นครอบครัวนะคะ ถือว่าคนเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่ยอดฮิตนะคะ ทรายก็สวยนะคะเพื่อนดูนะคะ ดูวิวอืมน่าเล่นมากนะคะ นี่มีบานาน่าโบ๊ทนะคะ ก็จะมีเสื้อชูชีพด้วยนะคะ อันนี้ต้นสนเขาก็จะแบบว่า ต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่แล้วก็ต้นสูง ก็เลยทำให้มีร่มเงานะคะ มีพื้นที่ในการที่จะให้ ให้ ผู้คนนะคะ ที่มาเที่ยวทะเลได้นั่งนะคะ รับลมทะเลกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรือพายัพนะคะ ใครอยากพายเรือพายัพก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะมีจุดเช่าเรือนะคะ เด็กเยอะมากนะคะ วันนี้เด็กเยอะมากจริง นี่นี่ก็จะเป็นว่าโลกโลกของเด็กเลยนะคะสำหรับการเล่นทรายนะคะ ค่ะ อันนี้ก็มาดูนะคะว่าเช่าเรือบานาน่าโบ๊ทเรือกล้วยนะคะหกคนนะคะ รอบละห้าร้อยบาทนะคะ บานาน่าไฟยิ่งนะคะ กล้วยบินนะคะหกคนรอบละห้าร้อยเหมือนกันนะคะสามโซฟานะคะโซฟาโบ๊ทนะคะสี่คนรอบละร้อยห้ารอบละห้าร้อยบาทนะคะหนึ่งรอบสี่กิโลนะคะ one round four กิโลเมตรนะคะ เขาก็มีข้อแนะนำนะคะว่าเมาสุราตั้งครรภ์โรคประจำตัวห้ามเล่นนะคะ ค่ะนี้เรือกล้วยเรือบานาน่า กล้วยบินนะคะ แล้วก็โซฟานะคะ ก็จะมีทริปนะคะดำน้ำดูปะการังนะคะ คนละสามร้อยบาทพร้อมอุปกรณ์ นั่งเรือท้องกระจกคนละสองร้อยบาทนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดเช่าเรือนะคะ
มัดไปเรื่อยสามสี่หก
ค่ะ
สามหกกับสามแปดครับผม
ค่ะ ถ้าใครนะคะ จะเช่าเรือนะคะ เรือคายักใสหนึ่งชั่วโมงสองร้อยบาท ครึ่งชั่วโมงหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นข้อปฏิบัตินะคะ การพายเรือนะคะ อ่า มีเสื้อชูชีพให้ด้วยนะคะ นะคะ ไปแล้วนี่ก็คือ ไปแล้วนะคะ เรือคายักค่ะ สังเกตทรายนะทรายก็จะสวยมากทรายละเอียดมากเลยนะคะ ทรายละเอียดทรายสวย ลึกสนนะคะนี่ดูบรรยากาศคนเยอะมาก แบบแทบจะไม่มีที่นั่งเลยนะคะ เอาละค่ะคนเยอะจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านนะคะ สวัสดิการนะคะของของฝากนะคะของภริยาทหารเรือนะคะ ร้านของฝากก็จะแบบมีทั่วไปนะคะ จะมีทั้งหมวกทั้งเสื้อนะคะ เนวี่ซิลนะคะไทแวนนะคะ หมวกกระเป๋าอะไรที่เป็นแบรนด์นะคะ สินค้าผลิตภัณฑ์นะคะของ ภริยาทหารเรือนะคะ สมาคมภริยาทร นะคะ ร้านค้าสมาคมภริยาทหารเรือนะคะ นี่ก็สามารถเข้าไปชมได้เลยนะคะ รถเยอะนะคะ รถเยอะคนก็เยอะนะคะ นี่การจราจรหนาแน่นเหมือนกันนะคะ มาในวันหยุดนะคะ ก็รถก็จะเยอะแบบนี้นะคะ ก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่าทะเลนะคะ ก็เป็นสถานที่ที่ ผู้คนจะต้องแบบว่ามาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เล่นน้ำทะเลนะคะ เติมพลังทางบวกของชีวิตนะคะ แล้วก็ ไปทำงานในวัน จันทร์นะคะ ค่ะ ก็จะโค้งนะคะ ก็จะเป็นหาดที่ต่อจากหาดนางรำนะคะ มองเห็นวิวทะเลแล้วนะคะ ก็จะมีบรรยากาศต้นสนแล้วก็มีโต๊ะให้นั่งนะคะ รับประทานอาหาร ยาวมาค่ะ โอ้รถเยอะมากเลยค่ะ จะมีที่จอดรถสำหรับเราไหม เพราะเรามาสายแล้วนะคะ เรามา สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีที่จอดเต็มหมดแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็เต็มนะคะ แล้วก็ถึงแล้วนะคะ หาดนางรองนะคะ โอ้โห บรรยากาศนะคะ จะมีวิวทิวทัศน์ต้นสนนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ เป็นที่พักนั่งพัก มีเสื่อนะคะ มีเก้าอี้นะคะ ชมวิวทะเลนะคะ นะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็น อ่า ของอุปกรณ์นะคะ ในการเล่นน้ำไม่ว่าจะเป็นชุดว่ายน้ำกางเกงขาสั้นนะคะ ห่วงยาง เสื่อนะคะ มีหมดนะคะ ทั้งของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่นะคะ สามารถมาหาซื้อได้นะคะ ร้านอุปกรณ์ อันนี้ก็จะเป็นจุดบริการห้องอาบน้ำนะคะ ร้านค้าสวัสดิการทหารเรือนะคะ นี่ละค่ะ หาดนางรอง ถึงแล้ว อันนี้ก็จะเป็นร้านขายอาหารนะคะ มีร้านขายอาหารเหมือนกันนะคะ
แค่โซนนี้ นางนางรอง
ใช่ใช่ หาดนางรอง นี่ก็จะเป็นร้านอาหารเยอะเหมือนกันนะคะ อ่า นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นหาดนางรองนะคะ ก็จะมีผู้คนนะคะ เอ่อ มาท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาจะมีนะคะ ต้นสนนะคะ เป็นร่มเงานะคะ ให้นั่งพักนะคะ โอ้โห คนเยอะเหมือนกันนะคะ ชายหาดก็น่าเล่นนะคะ น้ำใสทะเลสวยนะคะ วันนี้เรายังไม่ได้เข้าไปดูที่ชายหาดนะคะ เพราะรถเยอะมากนะคะ นี่ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะมีร้านอาหารเหมือนกันนะคะ คนเต็มเหมือนกันเลย โอเคค่ะ ใครมีเวลาว่างก็แวะมาท่องเที่ยวได้นะคะ ที่หาดนางรองค่ะ ก็จะอยู่เลยมาต่อจากหาดนางรำนั่นเองนะคะ ดูนะคะ รถเยอะจอดแบบเต็มไปหมดเลยนะคะ เรามาสายแล้วนะคะ ก็จะได้ดูวิวภายนอกนะคะ ที่จอดรถจะเต็มเลย นี่บรรยากาศต้นสนนะคะ วิวในการนั่งชมนะคะ เยอะมากเหมือนกันนะคะ คน มาแล้วอ่ะ อ๋อ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นหาดนางรอมนะคะ นางรองนะคะ ดู นะคะ วิวทะเลสวยมากเลยนะคะ นี่ คนเล่นนะคะ ดูวิวนะคะ อ่า ก็จะมีคนนิยมมาเล่นไม่แพ้กับหาดนางรำนั่นเองนะคะ ทะเลสวย ทรายก็สวยเหมือนกันนะคะ นี่ มีบานาน่าโบ๊ทเล่นเหมือนกันนะคะ เด็กๆก็จะมาเยอะนะคะ ครอบครัวก็จะเยอะมากเลยนะคะ น้ำใสมากเลย น่าเล่นน่าเล่นค่ะ ข้างทางนะคะก็จะมีนะคะ เป็นซุ้มแล้วก็เก้าอี้นะคะ ให้นั่งชมวิวได้นะคะ น่าเล่นมากเลย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ